สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา ผัดผักบรอกโคลีกุ้งสด นะคะ ใส่น้ำมันไป ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมพอ ผัดพอให้หอมนะกระเทียมนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะไหม้ กุ้งลงไป กุ้งก็ใส่ตามชอบ ชอบกุ้งก็ใส่เยอะๆ อันนี้ของเราใส่กุ้งสามขีดนะคะ เพราะเราชอบกุ้งค่ะ เราก็ใส่กุ้งสามขีดนะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หอมมากเลยเพื่อนๆ หอมมากเลย หอมมากเลย เสร็จแล้ว บรอกโคลี่เราลงไป บรอกโคลี่นี่เราลวกแล้วนะคะ เราลวกแล้ว เราถึงเอามาผัด ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป ซอสหอยนางรมใส่ลงไป ตามชอบ แต่เราบอกเลยว่าเราไม่กินน้ำตาลนะคะ เราไม่กินน้ำตาลนะคะ โอ้ อร่อยมาก นี่ สวยด้วย ตอนผัดกุ้งก็อย่าเพิ่งกุ้งก็อย่าสุกมากนะเพื่อนๆ เพราะเราจะมาผัดคู่กับบรอกโคลี่อีก นี่ สวยมากเลยเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ผัดบรอกโคลีกุ้งของเรา ง่ายนิดเดียว กุ้งเราใช้สามขีดต่อบรอกโคลีหัวใหญ่หัวหนึ่ง ถ้าเราชอบกุ้งเราก็ใช้กุ้ง เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่คือผัดบรอกโคลีกุ้ง ง่ายนิดเดียว นี่ มาให้เพื่อนๆดู นะ นี่ อร่อยน่าทานมาก เพื่อนๆลองทำดูนะ กุ้งก็สวยกรุบกรอบแน่เลย โอ้ย เพื่อนๆ ทุกคน มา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  มากินด้วยกัน นี่ไง เห็นไหม บรอกโคลีกุ้ง ทุกคนทำได้ง่ายค่ะ ทำกินกับครอบครัว ตัวเอง เย็นมาก็แบบล้อมวงกินข้าวกันนะ เนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือเพื่อนๆพ่อแม่เรา สวยมากเลย เราก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่มาให้กำลังใจเราเยอะมากเลย โอ้ขอบคุณจริงๆเราก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะเราเป็นช่องเล็กๆที่มาขอความเมตตาจากเพื่อนๆทุกคนเลย มากดติดตามให้เราด้วยนะ แล้วเราก็จะทำ กับข้าวง่ายๆให้เพื่อนๆดู อาจจะง่ายๆไม่ต้องอะไรมาก เนี่ยเราดีใจมากเลยทุกคนเข้ามาให้กำลังใจเนี่ย เนี่ยโอ้ย ขอบคุณจริงๆวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเลยกับข้าวเราง่ายๆเราอยากจะคุยกับทุกคนนะ คุยนานๆกับข้าวเราเสร็จเพราะว่ามันง่ายกับข้าวง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้ทำตาม เนี่ย ควันลอยชุยเลย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บไปด้วยกัน เป็นห่วงทุกคนเด้อ รักทุกคนเด้อ เราก็รักคนที่ติดตามเรานะคะหรือว่าใครที่ยังไม่ติดตามเราก็มาช่วยติดตามเราด้วยนะ มาเม้นให้กำลังใจเราได้นะ กดแชร์ให้เราด้วย ทุกกำลังใจเราเราดูนะเพื่อนๆเราเห็นหมดนะ เราคิดถึงนะ เราคิดถึงทุกคนที่เมตตาเรา ช่องเล็กๆของเรา น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยทุกคน วันนี้เราก็อยากจะคุยกับทุกคนนะ ทุกคนก็ เป็นเพื่อนเราหมดเนาะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องให้กำลังใจเราแล้วก็ เราจะไม่ลืมเลย กับที่ทุกคนให้ ความเมตตาช่องเล็กๆของเรา มีอะไรก็ทักทายมาหาเราได้นะเพื่อนๆเราก็ วันหนึ่งเราก็จะทำกับข้าวที่มันง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรมากอะ อยู่แบบง่ายๆทำกับข้าวอย่างสองอย่างแล้วแบบ มีความสุขดีเพื่อนๆ เพื่อนๆก็น่ารักกับเรา มาให้กำลังใจเราด้วยนะ เราอาจจะแบบเป็นช่องเล็กๆที่ไม่รู้จะทำอะไร ก็เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจเราเราก็ดีใจมากเลยเข้ามาเยอะมากเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ วันนี้ก็ขอให้กินข้าวอร่อยกับครอบครัวนะ เราก็มีผัดบ๊อกโคลี่นะคะทุกเพื่อนๆวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ กดติดตามเราด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย